สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมพบกับผมเหมือนเดิมนะครับอาเซมนะครับในรายการนะครับหรือในช่วงนะครับผม GoldFish Story นะครับผมก็วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูปั๊มออกซิเจนนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ SOBO นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับผมซึ่ง ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว SOBO SB นะครับ948นะครับผม8 วัตต์เองนะครับเพื่อนๆก็มันจะมีรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมน่าจะเป็นตัว 988 หรือเปล่าตัวนั้นที่เป็น 12 วัตต์นะครับผมก็แต่ว่าตัวที่ผมใช้นี้ก็เป็น <laughs> นะก็เป็นตัว SB 948 นะครับผมราคา 400 นิดๆนะครับผม 500 มีทอนนะครับผม จะมารีวิวให้ฟังนะครับเพื่อนๆคร่าวๆกับเกี่ยวกับปั๊มออกซิเจนตัวนี้นะครับว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ตัวนี้นะครับผมและทำไมถึงติดใจตัวนี้นะครับผมก็มาเริ่มจากอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆทำไมผมถึงชอบนะครับ เจ้าปั๊มตัวนี้นะครับอันดับแรกก็คือเสียงนะครับเพื่อนๆเสียงนี้เงียบมากเลยนะครับผมแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมเงียบเสียงให้ดูนะเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ยินไหม เพื่อนๆได้ยินไหมครับเสียง อันนี้คือเปิดเบาสุดนะครับเพื่อนๆอันนี้คือเปิดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะ เปิดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตหันไมค์ก่อนนะเพื่อนๆ โอเคตอนนี้คือผมหันไมค์เข้าตัวเครื่องแล้วนะครับอันนี้คือเป็นเสียงที่เบาที่สุดนะครับผมอันนี้ผมปรับเบาสุดนะเพื่อนๆลองฟัง เดี๋ยวผมจะลองขยับขึ้นมาอีกนะครับผมเพื่อนๆลองฟังเสียงนะ ก็จะดังขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ถือว่าดัง ผมจะปรับขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะดังขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งแต่ยังไม่ ดังจนรำคาญนะเดี๋ยวให้ฟังอีกเสียงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปรับสุดนะ อันนี้คือปรับสุดนะครับ เป็นไงบ้างครับเสียงปรับสุดโอเคเดี๋ยวผมจะลอง ให้เพื่อนๆนะครับไปดูที่ ออกซิเจนที่เขาพ่นออกมานะครับไปดูฟองก่อน นะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือฟองออกซิเจนนะครับที่ปรับ ระดับแรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มระดับออกซิเจนเพิ่มขึ้นให้ดูนะครับผมว่า มันจะแรงขึ้นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นนะครับ อันนี้ผมลองปรับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ฟองออกซิเจนก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปรับเพิ่มอีกขึ้นอีกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะฟองประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็โชว์ตัวใหญ่เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองปรับสุดดูนะเพื่อนๆ อันนี้คือปรับสุดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าปรับสุด อันนี้หัวทรายแค่2หัวนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ปรับไปที่ เลเวล1เหมือนเดิมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเลเวล1เดี๋ยวผมมีโครงการอัปเกรดหัวทรายใหม่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอชมเลยอันนี้ตอนแรกน้องเขามาเต็มเลยนะเพื่อนๆผมแทบจะถ่ายไม่ได้เลยก็เลยต้องเอาอาหารมาล่อน้องเขาหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆโดย ตัวโซโบนะครับตัว SB 948 ตัวนี้นะครับแค่8วัตต์เองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้เปลืองไฟมากนะครับแถมเงียบด้วยนะครับผมที่ผม เอาให้ดูนะแล้วก็ตรงเนี้ยผมต่อสายไว้4ช่องนะครับมันสามารถต่อท่อได้อีก4เส้น ท่อ ออกซิเจนได้4นะครับก็คือ2เส้นนี้ ผมจะมาเอาลงตู้ตรงนี้นะครับผมจะมาลงข้างตรงนี้นะครับผมแล้วก็เส้นนี้นะครับผมจะเอามาใส่ตัว กรองชีวภาพตรงนี้นะครับผม ผมก็จะใส่ตรงนี้ไว้นะครับผมแล้วก็เส้นที่4นะครับเส้นสุดท้ายนะครับ เส้นนี้นะครับผมก็จะ อ้อมหลังตู้นะครับ มาใส่ตรงนี้แทนนะครับผมเอามาใส่ถังพักน้ำไว้นะครับผมเพื่อที่จะ เปลี่ยนน้ำนะครับเอาน้ำเก่าจากตู้ออกแล้วก็เอาน้ำนี้เข้าไปแทนนะครับอันนี้ผมใช้น้ำประปานะครับผมก็เลยต้อง พักน้ำไว้เพื่อที่จะให้คลอรีนระเหยออก นะครับผม ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัวปั๊ม SOBO SB 948 นะครับผม ตัวนี้ผมใช้กับตู้ 36 นะครับผม ใช้กับตู้ 36 ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าช่วง ไฟดับนะครับผมก็คือต้อง เตรียมแก้วน้ำนะครับผม <laughs> หรือว่าต้องซื้อปั๊มสำรองเพิ่มไว้นะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะซื้อปั๊มสำรองไว้อีกตัวอยู่นะครับของยี่ห้อนี้แหละนะครับผม ซึ่งผมบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าผมเพิ่งหัดเลี้ยงปลาทองเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ ศึกษามาประมาณเดือนหนึ่งถึงจะได้เริ่มจริง <laughs> นะครับผมก็ดูหลากหลายยี่ห้อนะครับผมปั๊มออกซิเจนผมดูหลากหลายยี่ห้อมากนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำก็ดูหลากหลายยี่ห้อมากอุปกรณ์ ผมก็ดูหลากหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับแต่มาจบที่โซโบนะครับเพราะว่า ด้วยแบรนด์ของเขาทำผลิตภัณฑ์ค่อนข้างหลากหลายนะครับผม ค่อนข้างตอบโจทย์ผมนะ <laughs> ไม่รู้ว่าตอบโจทย์คนอื่นไหมแต่ว่าค่อนข้างตอบโจทย์ผมนะครับเพื่อนๆก็ เลย ซื้อมาใช้ดูนะครับผมจริงๆมันจะมีตัว12 วัตต์เพื่อนๆถ้าใครคิดว่า ปั๊มตัว 8 วัตต์ไม่พอสำหรับเพื่อนๆนะครับผมก็จะมีรุ่น 12 วัตต์อีกนะครับเป็นตัว988 มั้งเพื่อนๆผมถ้าผมจำชื่อรุ่นไม่ผิดนะครับผมก็ลองไปเล่นตัวนั้นดูแต่ว่าในคอนเซปต์ของผมก็คือต้องการปั๊ม ที่ออกได้4ช่องแบบนี้ นะครับผมซึ่งออกได้4ช่องเราสามารถเอามาแปลงอีกได้อยู่แล้วล่ะแล้วก็เพิ่มลมเอานะครับแต่หลักๆที่ผมอยากจะได้ก็คือเสียงต้องเงียบนะครับผมซึ่งเสียงเงียบมากเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ผม คนเอาไว้ในห้องนอนผมก็ว่าไม่ดังเท่าเสียงตู้เย็นนะครับเอาไว้ในหอพักก็ไม่ดังเท่าเสียงตู้เย็นเท่าเสียงพัดลมเปิดพัดลมมาก็ เสียงพัดลมผมว่ากลบแล้ว จริงๆนะ เหมาะสำหรับคนที่ใช้ใน หอพักคอนโดนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับผมไม่หนวกหูไม่รำคาญแน่นอนนะครับผมก็ลองไปพิจารณาดูนะครับกับเจ้าปั๊มตัวนี้อันนี้ผมมารีวิวให้คร่าวๆเฉยๆนะครับผมก็พอดีเห็นคลิปเจ้าตัวนี้มันน้อยนะครับผมก็เลยอยาก มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้มันดียังไงนะครับผมข้อเสีย มีไหมก็ผมว่าสำหรับผมตอนนี้ข้อเสียยังไม่มีนะครับผมเพื่อนๆเพราะว่ามันก็ตอบโจทย์ผมทุกอย่างแล้วยังไม่เจอข้อเสียนะครับยังไม่เจออาการแบบว่า อยู่ดีๆดับไปหรือว่าอยู่ดีๆมีลม น้อยบ้างหรือว่า ไฟไม่คงที่อะไรก็ยังไม่เคยเจอนะครับ <laughs> หรือว่าผมเพิ่งหัดเลี้ยง <laughs> อาจจะหรือก็เลยยังไม่เจอนะครับผมก็เพื่อนๆท่านใด อยากแชร์ความรู้นะครับอยากแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการเลี้ยงปลาทองนะครับก็สามารถแชร์ได้นะครับผมยินดีรับฟังนะครับความคิดเห็นเพื่อนๆนะครับช่วยแนะนำผมหน่อยละกันนะครับว่า มันต้องเลี้ยงยังไงต้องใช้อะไร ยังไงนะครับผมต้องแก้ตรงนั้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆฝากไว้กับเจ้าโซโบนะครับผม SB 948 ด้วยละกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมใช้โซโบยกชุดเลยนะเนี่ยผมจะบอกผมจะใช้ตัวปั๊มออกซิเจนนะครับผมพัดลมผมก็ใช้นะเนี่ยมันจะมีพัดลมอยู่ ตรงนี้ นี่พัดลมนะครับก็ใช้ของโซโบ ปั๊มน้ำนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ของโซโบนะครับผม ถ้ามีอาหารปลาผมก็จะใช้ของตัวนี้แหละ <laughs> ล้อเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะสั่งไฟนะครับมาอีกอยู่นะครับเพื่อนๆผมคิดว่าผมจะสั่งไฟมาติดตรงนี้นะครับผมให้ตู้มันสว่างขึ้นนะครับให้เห็นน้องได้ ดีชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็หนีไม่พ้นเจ้าเดิมนะครับ ยี่ห้อนี้แหละครับเพื่อนๆใช้ดีนะครับไว้ใจได้นะครับผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมนะครับผมฝากติ ชมได้นะครับผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ รายการ GoldFish Story ก็ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ